เดินอย่างเดียวไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรพี่คนช้างก็จะปิดตาด้วย แปลว่าพี่คนช้างไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเรื่องของการพาเดิน เราจะมีสาม station station ที่หนึ่งคือตรงนี้ station ที่สองคือเก้าอี้สองตัวนี้ station ที่สามคือเก้าอี้ตรงนั้นนะฮะแล้วโดยที่มี น้องคนเสื้อดำนู้นนะครับนะฮะ
เป็นควานประจำ
เป็นคนประจำช้างเรียกชื่อ ฐานทัพฐานทัพฐานทัพเป็นเวลาสามครั้งแล้วก็แล้วก็จะเป็นการทดสอบกันเราเริ่มจากทดสอบ โดยที่มาเปิดตาสองข้างก่อนเดี๋ยวเราจะ จุดที่สองเราจะทดสอบปิดตาข้างซ้ายจุดที่สามทดสอบการปิดตาข้างขวาแล้วก็มาประเมินกันอีกทีหนึ่ง นะครับเดี๋ยวรายละเอียดคุยกันเนาะ
พี่พี่พี่หยุดมาป่าด้วย
ปิดตา
เนี่ยพี่ก็เหมือนที่เรามาเบิ่งแม่นะโอ้แล้ว เดี๋ยวขึ้นมาจะหน้ามาได้มาได้อะ
เรียบร้อยหรือยัง อ่ะหนึ่งสองสามเรียกชื่อ
มาเพื่อนมา มาเพื่อนมามา มาทำมา
ชื่ออะไร
เดี๋ยวมา มาทำมาเดี๋ยวมา เป็นนั่น เดี๋ยวมา มาเดี๋ยวมา มาทำมาเดี๋ยวมา
สังเกตช้างนะครับเวลาการก้าวเดินของช้าง
มาทำมา พี่
จะไม่มีความมั่นใจเขาก็มองไม่เห็น
รอให้เดี๋ยวนี้เดี๋ยวมา
สังเกตไหมครับ
มาเดี๋ยวมาเดี๋ยวนี้บ้างเสร็จแล้วเนาะเดี๋ยวมา
เดินลงน้ำเดินไปที่เขาก็มองไปเห็นเขาก็มองไม่เห็นตัวอื่นถ้าปกติมองเห็นช้างที่คุ้นเคย
กินน้ มาเดี๋ยวมา
เขาก็จะไปตามเสียง
เฮ้ย มาเดี๋ยวมาำ
พอครับ
เอาใหม่เอาใหม่
เราคุยเร็ว เดี๋ยวมาเฮ้ย มาเด็กตื่น
เขาเดินอ้อมอ่ะ
มาเดี๋ยวมา เดี๋ยวมา
นะครับ
เฮ้ย
ไม่ชนนี่
แต่มาแล้วสิ
ตอนนี้เราจะให้ช้างปิดตาข้างหนึ่งนะครับเราให้ช้างเดิน หลบสิ่งกีดขวาง ทดสอบสายตาเขาว่าอีกข้างหนึ่งสายตาเขาจะดีไหม ตอนนี้เราปิดข้างขวาอยู่นะครับ ดูว่าข้างซ้ายเขาจะเดิน ได้ไหมชนหรือเปล่านะครับ
อันนึงเลย
โอ้ เว้นได้นี่
เพราะว่าเขาไม่ชนเขาใช้งวงสัมผัสได้เพราะว่าเขาฉี่
อืม
ป้าหมอเห็นแล้วเขามอง
อ๋อเนี่ยมาเนี่ย
ได้ โอเค
อันนี้ไม่จะปิดตา